การครับ ในฝั่งของทีมเยือนครับช้างศึกยุทธหัตถีครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี และฝั่ง
สำหรับผู้มาเยือนครับช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรีเอฟซีครับ ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งครับสหวิทย์ขำเปียก หัวหน้าทีมหมายเลขห้าครับณัฐวุฒิสาและดีกันครับ
เอาครับรอสัญญาณ จากอาจารย์กิตติน สายสมบัติครับ เป่านกหวีด เริ่มต้นเกมการแข่งขันครับ เอาครับนครศรียูไนเต็ดครับ สุพรรณบุรีต้องย้อนขึ้นกับหลังไปก่อนครับกิติพงษ์วงมาเปิดครับยูกิบัมบะเอาครับได้วัดกันด้านหน้ามีเวลาแล้วครับดูจังหวะนี้ดานุสรณ์ล็อกเข้าซ้ายลื่นแล้วครับเอาครับมีเวลายิงโอ้โหยังติดแซมวนลูกนี้มงแล้วไม่เข้ากรอบครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับนครศรียูไนเต็ดใช่ครับ
สุดเลยครับ นี่ครับลุงนี้ครับเป็นดานุสรณ์ครับล็อกหลบฟอนไดยีลื่นล้มครับยิงไม่ติดแซมมวนครับแล้วก็โดนหม่งซ้ำมาจาก
ฮีฝังมาที่วันเฉลิมยิ่งยงครับตรงกลางมาที่ประกิตดีพร้อมเข้าซ้ายซ้ายใส่แล้วอืมโจเซฟโอบามาครับแหม่ประพรยังไวครับเปิดมาให้กับศิรุตแต่บอลติดน้ำครับโอ้โห วันนี้นี่ต้องบอกว่า จังหวะบอลไหลของทั้งสองทีมนะครับอย่างที่เห็นเลยครับวันนี้โมกันเอาครับล้มลงไปยิงแล้วโอ้โหข้ามคานนะครับ น่าเสียดายครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับกุสตาโวอเล็กซานเดอร์ครับ
เนี่ยครับภาพช้าครับเนี่ยอดิศักดิ์แกหม่งวืดครับแล้วก็ล้มไปครับแล้วกูก้าครับแกยกเพียงแต่ว่าบอลมันผ่าน มันไม่เข้ากรอบครับบอลมันผ่านไปเลยครับแล้วก็ เนี่ยสุพรรณบุรีกันลงไปหมดเลยทั้งสิบ
ใช่ครับ ตอนนี้
สิบเอ็ดตัวเลยครับ
เหลือแค่เหลือแค่ยูกิบัมบะเลยครับ
คือ ซึ่งเป็นกำแพงด้วยนะ
ใช่กำแพงคนเดียวครับ
ยืนข้างหน้าคนเดียวครับ
เรารู้นะครับว่าในในลูกเซตพีซนี่นครศรียูไนเต็ดทำได้ดีครับปากิตดีพร้อมครับเปิดบอลใดด้านหน้าลูกนี้ด้านหลังแล้วก็ยิง เรียบร้อยครับ เป็นฝั่งนครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับจากการยิงของผู้เล่นหมายเลขเก้าครับนนทวัฒน์สวนแก้ว
ก็เจ้าบ้านครับออกนำไปแล้วครับจากดาวซัลโวของทีมนั่นนะครับ นันทวัฒน์สวนแก้วครับเจ้าป้อมครับ เนี่ยครับปากิจครับยกไปครับแล้วก็บอลข้ามหมดเลยครับมาถึงศิว มาถึงอดิศักดิ์ครับ แกเข้าแต่บอลมันไม่เต็มครับแต่บอลกลายเป็นดีครับพอบอลมันทะลักไปเสาสองแล้วก็เจ้าป้อมครับ นันทวัฒน์สวนแก้วนี่แกแท็บอินง่ายๆเข้าไปเลยครับ โอ้นำแล้วครับเจ้าบ้าน
เอาละครับทุ่มไปด้านหลังครับณัฐวุฒิสาและ ณัฐวุฒิสาและยกมาอีกทีนึงลูกนี้ชิงกันโมงครับ ขวายูกิบัมบะโอ้โหเกือบไปครับแม่ว่าตอนนี้สภาพสนามต้องบอกว่าเล่นยาก ขวาครับ วอโดวอโดเห็นด้านในเปิดข้ามครับลูกนี้ณัฐวัฒน์สวนแก้วเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหบอลมัน ฉลับน้ำนะครับแบบมาครับรัตกรทองแกะรัตกร รัตกรแหวกไปจะใช้ความเร็วยกมาบอลติดน้ำหน่อยศิวรุตลูกนี้ แล้วก็ยิงขวาครับโอ้โห ศูนย์ศูนย์ครับเอาละครับมาชมเกมการแข่งขันในคู่นี้ต่อครับนิรุต มาขวายิงบอลน่ากลัวครับแม่ จะทุ่มใกล้ๆให้กับนิรุต จำนวนสี่ครับจะแหวกเอาละครับขวายิงติดแซมมวนครับลูกนี้ ลูกนี้สไลด์ไม่มีอะไรครับเอาละครับผู้ตัดสินยังโบกมือให้เล่นอยู่ครับด้านหลัง มนเกิดแก้วบอลเสียบอลให้กับยูกิบัมบะเปิดอีกทีนึงเตะไม่ดีครับเข้าขวายิงยังสไลด์ขวางไว้ได้ครับ
ท้ายนั่นแหละครับ เนี่ยยิงลูกแรกครับปึ้งเป็น แสมมวลครับเซฟครับ
แซมมวนครับ พยายามพามาแหวกมาแล้วครับ โอ้ยสองคนเอาเลยครับมาดูจังหวะนี้ครับไปแล้วครับกิติพงษ์วงมาเจอกับรัตกรทองแก่ลูกนี้เสียหลักแต่ว่าสุดท้ายอือหือ รัตกรทองแก่ครับแม่นันทวัฒน์สนแก้วภาพตัดมาดวลกับณัฐวุฒิสาและเอาครับล้อเข้าขวายิงบอลติดน้ำครับโอ้โห ริศักดิ์เสนสมเอียด วิชิตชัยปั๊มกันยูกิพยายามจะแหวกเอาครับเดี่ยมซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้
พิชิตชัยครับสุขพรครับ
เอาครับเปิดบอลมาด้านหลังแล้วต้องทุบไปครับแม่แซมมอนบอกนี่แฮมดูว่าเข้าขวาใส่เลยครับอ๋อเปิดลูกจังหวะนี้ต้องทุบไปก่อนครับแซมมวนสุรพรสุรพรได้บอลไปด้านหน้าวิ่งแข่ง
โอ้ลูกนี้เป็น นั่นแหละครับทีมเยือนครับ เก็บมูตาโวนี่เก็บมง ตัดหน้านพพลเกิดแก้วครับทีสุดท้ายนี่มันเลยฮะ ลูกนี้ครับเปิดเข้าไปครับแล้วหน้ามูตาโวนี่เก็บมาจากด้านหลังด้วยฮะ
ใช่ครับ
แต่ขึ้นได้สูงกว่านพพลเกิดแก้วครับมงไปแล้วโอ้โหลูกนี้
เองนี้ก็ยาวๆครับเราน่าจะเป่าเลยครับผู้สิน เอาเลยครับเป็นทางด้านของอาจารย์กิตตินสายสมบัติครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นฝั่งของเจ้าบ้านครับนครศรียูไนเต็ด แต่ว่าเปิดบ้านเสมอกับสุพรรณบุรี เอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ